เราจะมาพูดถึงความสามารถด้านภาษาอังกฤษและวิทยาศาสตร์ของเด็กไทยกันนะครับ จากผลการวัดความสามารถด้านภาษาอังกฤษในปี สองพันสิบเอ็ด และย้อนกลับไปเมื่อ เก้า ปีที่แล้ว ของสถาบันสอนภาษาอังกฤษ Education First พบว่าประเทศไทยอยู่ในระดับ สี่สิบสอง จาก สี่สิบสี่ ประเทศ โดยจัดอยู่ในกลุ่มความสามารถด้านภาษาอังกฤษที่ต่ำมาก หากเทียบเฉพาะประเทศในทวีปเอเชียที่ทำการวิจัยจะมีทั้งหมด สิบสาม ประเทศ ปรากฏว่าประเทศที่มีความสามารถด้านภาษาอังกฤษสูงที่สุดก็คือประเทศมาเลเซีย รองลงมาคือฮ่องกง เกาหลีใต้ ญี่ปุ่น ไต้หวัน ซาอุดิอาระเบีย จีน อินเดีย รัสเซีย อินโดนีเซีย เวียดนาม ไทย คาซัคสถาน ซึ่งเป็นที่น่าตกใจมาก เพราะว่าประเทศไทยจะให้ความสำคัญในเรื่องของภาษาอังกฤษในระดับที่สูงมาก เด็กจะเรียนภาษาอังกฤษตั้งแต่ระดับประถม นับจนถึงระดับมหาวิทยาลัยก็มากกว่า สิบ ปี แต่ทำไมภาษาอังกฤษของเด็กไทยยังต้องแพ้เวียดนาม จากสถานการณ์ดังกล่าว บทเรียนคอมพิวเตอร์สามารถที่จะนำมาแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ในระดับหนึ่ง เพราะปัจจุบันการเรียนรู้ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย จะสามารถก่อให้เกิดการเรียนรู้ที่แท้จริง ทำให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ มีการปฏิพันธ์กับสิ่งที่เรียน ทำให้การเรียนรู้นั้นมีประสิทธิภาพสูงสุด และบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนนั้น ก็เป็นสื่อหนึ่งที่ทำให้ผู้เรียนเกิดความสนใจในการเรียนรู้ ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองตลอดเวลา ทำให้เกิดการพัฒนาการกว้างไกลยิ่งขึ้น การแก้ปัญหาเหล่านี้จะสร้างบทเรียนคอมพิวเตอร์ประเภทการทบทวน การเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนในลักษณะนี้ จะเป็นการนำเสนอเนื้อหาวิชาในสิ่งใหม่ ที่ผู้เรียนไม่คุ้นเคยมาก่อน จะทำหน้าที่เป็นครูสอนพิเศษ มีการนำเสนอเนื้อหาวิชา ตามด้วยคำถามที่เกี่ยวกับเนื้อหาที่นำเสนอไปแล้ว ผู้เรียนจะมีโอกาสตอบสนอง โดยการตัดสินใจเลือกข้อที่ถูกที่สุด อาจจะอยู่ในรูปของคำถาม จับคู่ ถูกผิด หรือเลือกข้อที่ถูกที่สุด ผู้เรียนจะได้รับการเสริมแรง โดยมีข้อมูลย้อนหลังกลับให้ผู้เรียน ซึ่งเป็นสิ่งที่ดึงดูดให้ผู้เรียนเกิดความสนใจอยากเรียนบทเรียนต่อไป และผู้เรียนสามารถที่จะย้อนกลับไปเรียนใหม่ได้ เมื่อต้องการทบทวนในสิ่งที่เรียนมาแล้ว หรือต้องการเรียนในเนื้อหาต่อไป ผู้เรียนก็สามารถเลือกเองได้ และควรจะมีการบันทึกคะแนนสำหรับข้อที่ถูกและข้อที่ผิด เพื่อเป็นการตรวจสอบความถูกต้องของผู้เรียนได้ด้วยเช่นกัน อีกประเด็นหนึ่งก็คือ เรื่องของคุณภาพการเรียนและการสอนวิชาวิทยาศาสตร์ของเด็กไทย มีผลวิจัยดังนี้ เด็กไทยอ่อนวิทย์ติดอันดับรั้งท้ายของโลก องค์กรสาธารณประโยชน์นานาชาติ หรือ พิซ่า เปิดเผยผลประเมินการศึกษาวิทยาศาสตร์ของเด็กไทย ติดอันดับรั้งท้ายของกลุ่มประเทศกำลังพัฒนาและประเทศพัฒนาแล้ว โดยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง พบว่าอยู่ในอันดับ สี่สิบเก้า จาก หกสิบห้า ประเทศทั่วโลก โดยสพฐ.ยอมรับว่าคุณภาพการเรียนและการสอนวิชาวิทยาศาสตร์ของไทยอ่อนทั้งระบบ โดยเฉพาะครูไม่มีความเชี่ยวชาญในสายวิทยาศาสตร์ โดยเด็กไทยที่สอบผ่านเกณฑ์ขององค์การเพื่อเข้าร่วมมือทางเศรษฐกิจและพัฒนาหรือ โอ อี ซี ดี มีเพียงร้อยละ ศูนย์จุดหก หรือคิดเป็นเด็กไทยร้อยคน เก่งวิทย์ ศูนย์จุดหก คน ซึ่งแตกต่างจากประเทศจีน ซึ่งมีสัดส่วนเด็กเก่งวิทยาศาสตร์สูงสุดที่ร้อยละ ยี่สิบแปดจุดสอง รองลงมาคือ ฟินแลนด์ ฮ่องกง และญี่ปุ่น ทั้งนี้ผลการประเมินจากพิซซ่าระบุว่าไทยอยู่ในระดับรั้งท้ายของกลุ่มกำลังพัฒนา ซึ่งสาเหตุมาจากการให้ความสำคัญในชั่วโมงเรียนวิทยาศาสตร์ ซึ่งมีเพียง สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ รวมทั้งกระบวนการสอนไม่มุ่งเน้นให้เด็กคิดวิเคราะห์ แต่เป็นการสอนเพื่อให้สอบผ่านเท่านั้น อย่างไรก็ตามทำให้ สพฐ สสวท ขององค์กรเพื่อการศึกษาที่เกี่ยวข้อง ต่างร่วมมือกันแก้ปัญหาด้านระบบ รวมทั้งนโยบาย โดยได้ประกาศจัดตั้งสถาบันวิทยาศาสตร์ เป็นหน่วยงานรับผิดชอบ และรักษาสภาพการศึกษาวิทยาศาสตร์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อีกทั้งการผลิตครูสายวิทย์จะต้องเป็นบัณฑิตที่ผ่านเกณฑ์การวัดคุณภาพเพื่อให้บรรจุเป็นครูวิชาชีพเฉพาะด้าน ทั้งหมดนี้นะครับ คือปัญหาการศึกษาของเด็กไทยที่เกิดขึ้น ซึ่งการนำบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนเข้ามาแก้ปัญหา ก็สามารถแก้ปัญหาได้จริง แต่ก็ไม่ได้หมายถึงว่าบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนจะสามารถแทนครูผู้สอนไปได้ซะทีเดียว ครูยังต้องเป็นผู้กำกับการเรียนรู้ของผู้เรียนอยู่เช่นเคย เพียงแต่บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอน จะช่วยให้กิจกรรมการเรียนการสอนในชั้นเรียน มีชีวิตชีวากระตุ้นให้ผู้เรียนสนใจบทเรียนมากขึ้นเท่านั้น ซึ่งผู้สอนจะต้องมีบทบาทมากหรือน้อย ก็ขึ้นอยู่กับวัยของผู้เรียน ลักษณะใฝ่รู้ใฝ่เรียนของผู้เรียนด้วยเช่นกันครับ